สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ วันนี้เที่ยวดีมีประโยชน์กับพี่อังนะคะ วันนี้ขึ้นบนดอยค่ะ วันนี้เราไปที่วัดพุทธบาทผาหนามนะคะ ดอยนะคะ นี่ค่ะ ระหว่างทางก็จะมีต้นไม้เขียวชอุ่มเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ วัดพุทธบาทผาหนามนะคะ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมขึ้นมากราบไหว้พระธาตุนะคะ เป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็นิยมกันอย่างมากๆนั่นก็คือการมาชมทะเลหมอกในยามเช้าด้วยค่ะ จะมีพระพุทธรูปมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะพระพุทธรูปตาหวานนะคะ เขามีตำนานด้วยนะคะ แต่วันนี้พี่อังก็จะไม่กล่าวถึงนะคะ เพราะจะชวนขึ้นไปกราบพระธาตุกันค่ะ บริเวณวัดร่มรื่นมากๆนะคะ เพราะว่าเขาอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้โบราณเต็มไปหมดเลยค่ะ เส้นทางบันไดนะคะ เอ่อ เป็นบันไดนาคนะคะ มีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสอง ชั้นค่ะ ขึ้นสู่ยอดดอยค่ะ เราก็จะเดินขึ้นไปบริเวณนี้นะคะ ที่เราจะเดินขึ้นไปค่ะ แล้วก็ลงอีกทางหนึ่งได้นะคะ ลักษณะบันไดก็จะค่อนข้างสั้นนะคะ สั้นแล้วก็แคบ การเดินขึ้นไปก็ต้องระวังด้วยนะคะ ค่อนข้างชันค่ะ แต่สนุกมากๆเลยค่ะ เพราะอากาศก็ดีนะคะ ก็จะมีสะพานบุญนะคะ เชื่อมประดิษฐ์ เอ่อ เชื่อมระหว่าง เอ่อ พระธาตุเจดีย์ทั้งสององค์นะคะ พระธาตุนี้ก็จะประดิษฐานนะคะ พระธาตุเจดีย์สององค์นี้ได้แก่พระธาตุทอง แล้วก็พระธาตุขาวเงินนะคะ ซึ่งเชื่อมต่อกันด้วยสะพานบุญจาริกนี่แหละค่ะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะ บริเวณยอดดอยก็ยังมีรอยพุทธบาทในมณฑปบ่อน้ำทิพย์นะคะ และที่นะจุดนี้นะคะ ก็ยังมีพระพุทธรูปนะคะ อื่นๆเยอะแยะเลยค่ะ สวยงามแล้วก็เก่าแก่นะคะ อย่างเช่นพระเจ้าทันใจ พระธรรมราชา สัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธอรุณโรจน์ พระพุทธเมตตา แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ จุดชมวิวและบรรยากาศหากขึ้นไปบนยอดดอยนะคะ ในช่วงเช้ามืด หรือว่าช่วงราวๆประมาณหกโมงเช้า ก็จะได้ชมทะเลหมอกนะคะ หรือว่าวิวเมืองลี้นะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเชียวค่ะ วัดนี้จึงเป็นจุดชมวิวอันซีนแห่งหนึ่งของทางภาคเหนือนะคะ และเป็นที่นิยมในบรรดานักท่องเที่ยวทั้งหลายด้วยล่ะค่ะ ถ้าเป็นวัดทางเหนือก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะมีสามครูบานะคะ เกือบทุกวัดเลยค่ะ ก็จะมีครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาขาวปี และครูบาชัยวงศาพัฒนานะคะ อยู่คู่บ้านคู่เมืองทางภาคเหนือ แล้วก็ของประเทศไทยด้วยค่ะ บนยอดดอยนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของวัดพุทธบาทผาหนามนะคะ เดิมทีวัดพุทธบาทผาหนามนะคะ เคยเป็นวัดร้างค่ะ ที่ถูกทิ้งร้างนะคะ บนภูเขาผาหนามนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ ป่ารกร้างแล้วก็ซากโบราณสถานค่ะ ต่อมานะคะมีชาวบ้านหนีน้ำท่วมจากเขื่อนภูมิพลนะคะ ได้มาร่วมกับครูบาอภิชัยขาวปีนะคะ ซึ่งก็เป็นศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้บูรณะขึ้นใหม่ค่ะ จนกลายเป็นที่มาของการปฏิบัติธรรมที่สำคัญค่ะ นอกจากเราจะกราบพระธาตุแล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะมองเห็นเมืองลี้นะคะ แล้วก็ทะเลหมอกในยามเช้าด้วยค่ะ อากาศสดชื่นแล้วก็เย็นสบายมากๆสำหรับณที่จุดนี้นะคะ วันนี้เที่ยวดีมีประโยชน์กับพี่อังนะคะ ก็ชวนเที่ยววัดกันอีกแล้วค่ะ วันนี้วัดผาหนามนะคะ วัดพุทธบาทผาหนามดอยค่ะ มีส่วนล่างแล้วก็ส่วนบนดอยนะคะ เชิญชวนกันมาเที่ยวนะคะ วันนี้พี่เที่ยวดีมีประโยชน์กับพี่อังสวัสดีค่ะ